เฮ้ยนี่นี่สีชมพูสีชมพูเราอยาจะไปฆ่ากันเด็กนี่ฝันเอ้านู้นนูนเห็นยังเห็นยังจะตายจะตายเออฮ่าว่า The shock and awe, the powerhouses, and finally, the live wires. Unleash our contestants! is being unlocked by the Shock and Awe. How... And there's the spark to ignite this match. Our first elimination is bound to turn up the heat. We've got some trigger-happy contestants out there today. Love it! Trigger-happy but strategic, Scotty. It's a delicate balance. The Shock and Awe got hold of a cash box. Anh này đâu? Anh này đâu? ôi <laughs> surprisingly some structures <laughs> in the arena are still standing the powerhouses <laughs> are re-entering the arena thanks to the live wires <laughs> That. Mega damage is over and we are back to a somewhat controlled amount of chaos again. Talk what a charge. The live wires have started a cash out. Yeah. mà thằng mày chả mà mày ôi giờ càng máu คไม่รีบคุไม่รีบแน่ไม่แอบพลังไม่แอบพลังโอ้ยโอ้เยหมดหมด nest egg for the live wires. Frank grenade out. We're out way out. we ไอ้เพื่อนไอ้เงั้นกูเป็ดตังค์พี่บุ๋งกูเห็นกูเห็นอืออเออือ Shielding, get inside. b r a up. มาดิมาดิโอเคมันมาด้วยกันหรอเพื่อนสองคนน่ะไ,ได้ละเมื่อกี้เพิ่งเห็นดวง้านี่ไอ้ลูก โซ่หรือเปล่านี่ไงแผนก็นดีนะเพื่อนโอ้ยแกออก่วะเออใช้ระยะใช้ระยะโอ้โห อีกทีเดียวด้วยเพื่อนสวยเฮ้ยเพื่อนจะยังมาเอ้ยใครยิงวะสวยสวยโอ้โหอัดเลยอัดระเบิดอยู่ตรงไหนกวาดไป ครจะมาใครจะมาใส่ระเบิดรอไว้สวยสวยโอ้ยมีฮิวอย่างนี้พี่เทพเลยอาเซียวงวงโอ้ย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 มันทุกขกว่ามันทุกกว่า โอ้ยควายคาเยอะกูเยอะกูเยอะยิงกันไปอีกอือสุดยอดไปเลยเทพจังวะ เราจะไปไหนจะไปแย่งวอลหรือเราจะอยู่ดักไปแย่งดีกว่าเพราะผมไม่ได้เล่นตัวมีเดียมมามันไม่มีสกิลโซนต้องบูอย่างเดียวตามไม่ช่วยเอาไปแล้วมันดักเลยอ่ะดัก,ก่อบรอโดดขึ้นเลยยุบผมได้ไหมไ<ๆ>ด้กำลังขึ้นไป ตายจะตายล่วงล่วงตู้ล่วงแล้วเฮ้เฮ้เาเฮ้เาไอาา้ที่มันเฮ้าทาวันทาวัน ใจดีแล้วมึงอ้าวโอ้โหมันนีไฟสทีมเลยนี่วอู่ไหนมอยู่ซรู่ซีโอ้โหโดนดิ เดโิโซนี่เก่งจังเลยเออเออผมได้ไหมได้กำลังวิ่งไปไหลโลไหลไ,ไปไหนแล้ว

คุณซอนบุกซิวก่อนมันไปนู่นเลยไกลเลยเฮ้ยนี่นี่สีชมพูสีชมพูเราอย่าไปฆ่ากันเด็กนี่ฝันเอานู่นเห็นยังเห็นยังได้แล้วหนีไปแล้ว ไปไหนเพื่อนมันไปหาเพื่อนมึงจะหนีไปไหนเดิมก่อนอย่าพึ่งหมดคาันเออมึงจะไปไหนมึงจะหนีไปไหนไปดีกว่าไปไปนู่นดีกว่าเราไล่ชมพูไม่มีประโยชน์มีประโยชน์เฮ้ยเด็บพี่ได้ซีดหล่อว่ะรุดซีก็โดดไปกลางวงเลยเมื่อกี้เชี่ย เนี่ยวะล่ะโอ้โเห็นลเห็นตัวไฟละเห็นตัวไฟละ,ไ,ฟละไปวิ่งไปก่อนนี่นี่นี่แกแค่เอามัน ไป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 เฮ้ยมันมีไฟโอ๋อยอโอยได้แล้วสมพูมพมม้สุดท้าเอาไม่ทันไม่ได้นะมึงคิดแบบจะสุดขีดน,นะปล่อยไม่ไม่ก็ปล่อยสมพูแย่งไปปล่อยสมพูแย่งไปทันเปล่าวะไม่ทัน ขันเมื่อกี้ขันแล้วเสี้ยวจะครบแล้วอ่ะตายก่อนพอดีอาจจะให้สเกตเราตัวบางนิดน่ะไม่ชมพูมันอยู่ครบตี้เลยสีม่วงพ่นไฟอยู่ข้างหลังเราเมื่อกี้จริงๆปล่อยสีชมพูได้ไปมันจะได้ต่อยไงไม่เมื่อกี้กัดให้ผมเราได้เหมือนเด่มเลยมันจะครบพอดีพราะมันเงินมันไเลยกันแล้วพอดิผมตายอยู่ข้างหลังไพ่เลยตายเราแลกไปชีวิตแล้วเจ้า เออผมวิ่งไถยอยู่กับไอไฟอะผมค่ายไฟเสร็จเจอชมพูกเก็บต่อ